อ่า ใช่ ก่อนหน้านี้ผมจะบอกว่า ถ้าหลับใน อยากจะรอดต้องทำอย่างไร น้องแตงโมถ้าหลับในแล้วอยากจะรอดต้องทำยังไงครับ ยี่สิบแปดยูส
อยากจะรอดเหรอ
อ่า สมมติขับรถอยู่หลับในไปแล้ว
ถ้าหลับในเหรอ
หลับในไปแล้ว แล้วอยากจะรอดชีวิตต้องทำอย่างไร
ตื่นดิพี่
<laughs> ก่อนตื่นมันจะตื่นได้ไงหลับอยู่จะตื่นได้ไง
อยากจะรอดเหรอก็คิดไม่ออกนะว่า ถ้าถ้าหลับในนะถ้าถ้ารถเนี่ยไปชนนะ หลับในมันมันจะรอดได้ยังไงถ้าเราขับรถอยู่อะ เออคิดดู
คุณสมชาติหมาครับเชิญครับผม
เปลี่ยนชื่อใหม่ละ
เป็นไหมเขาเลี้ยงแมวอ่ะสมชาติแมวสมชาติแมวครับเชิญครับผม
เขาชื่อสมซาน
ไปนอนแล้วไปนอนแล้วน้องป้อมนะ
หลับแล้ว
น้องป้อม ฟังอยู่ไหม
หลับแล้ว
หลับในแล้วอยากจะรอดชีวิตต้องทำยังไง ผมจะบอกให้ฟัง
แล้วพี่โชคล่ะ
คือต้องทำบุญตุนไว้เยอะๆครับ นะ
โอ้
ภาวนา แล้วก็มีครูบาอาจารย์ มีพระเกจิ พระอรหันต์โดยเฉพาะพระที่ ท่านมรณภาพไปแล้วแล้วเราศรัทธาเคารพนับถือ แต่ถ้าเกิดเป็นพระที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องเป็นระดับพระเกจิพระบรรลุธรรมขั้นสูง ที่จะสามารถ มีปาฏิหาริย์มา ปลุกเราได้ ในชีวิตผมขับรถและหลับในเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าบุญเนี่ยช่วยเราจริงๆความดีนี่ช่วยเราจริงๆ
บุญคือที่พึ่ง นะครับที่ระลึก
อืม
ของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นไม่มี คำเนี้ยจำไว้เลย นะ อ่า คือจะบอกว่าผมหลับในเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามครั้ง เด็ดๆก็คือขับมาเร็วด้วย แปดสิบ แปดสิบ นะเจ็ดสิบอย่างเงี้ยกันช่วงจะถึงไฟเขียวไฟแดงแล้วหลับวูบ แล้วทางข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มตีโค้งเนี่ยถ้าไม่ตื่นก็คือเดี๋ยวจะไปเกย เกาะกลางถนน นะครับ มีเสียงมาปลุก เสียงมาปลุก ตื่นตื่นเสียงประมาณนี้ เอาตื่นตื่น ตื่น รถจะชนแล้วรถจะชนเกาะกลางแล้ว ตื่นเดี๋ยวนี้ มีเสียงมาปลุกประมาณนี้ นอกจากเสียงปลุก ก็จะมี สมมุติว่าเรียกแล้วไม่ได้ยิน ชีวิตผมที่รอดตายมาได้ก็เพราะว่า เหมือนรถโดนชนเนี่ย โคมรถสั่นเลยที่นั่งสั่นเลยสะดุ้งตื่น ตกใจตื่น เฮ้ยหลับในแล้วก็เริ่มมองรอบๆมองกระจกหลังกระจกข้างเลย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนโดนรถชน รถเป็นไรไหมพอตื่นขึ้นมาแล้วไปจอดดู รถปกติ อันนี้คือ ปาฏิหาริย์บุญ หลวงปู่หลวงพ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยไว้มาปลุกครับผม เนี่ยเนี่ยชีวิตผมจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ นะ ก็เลยรอดชีวิตมาได้ ให้ทำบุญเยอะๆนะครับอธิษฐานจิตเยอะๆ แล้วก็มีอีกก็คือ มันจะเริญสมาธิภาวนา ไปไหนก็ทำสมาธิภาวนาอธิษฐาน โดยเฉพาะใครที่ชอบเดินทางเยอะๆนั่งรถโดยสาร ที่ไปกันหลายๆคนอะไรต่ออะไร ควรต้องฝึกสมาธิให้บรรลุนะ ให้บรรลุถึงขั้นแบบ สัมผัสรับรู้อนาคตได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม แล้วก็ ต้องนั่งสมาธิ
เขาบอกว่าให้บรรลุถึงโสดาบันพี่โชค
อืม คือ ต้องมีเพื่อนเป็นเทวดาเป็นผีไว้ด้วย แล้วก็ต้องมีครูบาอาจารย์เป็นพระ เกจิพระอรหันต์พระอะไรที่ ท่านในยุคก่อนซึ่งเราเกิดไม่ทันเช่น ถ้าอธิษฐานจิตแผ่กุศลไปแล้วก็ขอท่านปกปักคุ้มครอง อย่างของผมจะศรัทธาหลวงปู่สดวัดปากน้ำหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด แล้วก็พระอีกบางหลายๆท่านที่แบบ จะนึกรวมๆแล้วแผ่อุทิศบุญน้อมถวาย ว่าอดีตชาติเราเคยเกี่ยวเนื่องกับใครก็ ฝากชีวิตไว้กับท่านด้วย แล้วยามคับขันนั่งหลับใน เดี๋ยวท่านจะมาช่วยเองนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคิดว่าเกี่ยวนะผมบริจาคเลือดด้วย อาจจะเป็นวิญญาณหรืออะไรจากเทวดาหรืออะไรมามาปลุก นะครับ มาปลุกไว้ เนี่ยก็ก็ นี่คือทางเอาตัวรอดเวลา จะไปไหนมาไหนทางการเดินทาง แล้วก็เหตุการณ์ที่จำไม่มีวันลืมครั้งหนึ่งก็คือ
เอาพี่โชคขอถามเรื่องหนึ่งว่า
อืม
แล้วใครมาปลุกป้อมตอนที่ป้อมตื่นตอนขับหลับในที่ต่างประเทศ ใครมาปลุก
น้องป้อมนับถือใครบ้างอะ
หลายสิ่งเลยอะ
ก็
หลายสิ่งเลยค่ะ
ขอท่านมา
ไล่มาพี่
ร่วมด้วยช่วยกัน จะได้มีพลังบุญเยอะๆ บางคนจะตลกจะบอกว่า เดี๋ยวแย่งกันช่วย เดี๋ยวงง ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าก็คือ เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราขับรถไปใช่ไหมพี่โชคมันไม่เหมือนที่ประเทศไทย
อืม
ไปขับที่ประเทศไทยเนี่ยเหมือนบ้า คิดว่าบ้าขับการขับรถน่ะบ้าแต่ต่างขับต่างประเทศเนี่ยมันเป็นทางยาวเลยแบบขับแล้ว
อืม อืม
คือเธอไปพิ้วขับไปเลยอ่ะขับแบบ ขับไปเลยแบบว่ามันสายทางมันคือยาวมากเลยอะขับไปเลยแบบมันก็เพลินได้หลับหลับได้หลับในได้ อืม
อือฮึ
แต่อยู่ต่างจังหวัดนะพี่ทางเนี่ยแบบดีกว่าเมืองนอกอีกอะยาวเลย
แต่ที่
อืม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าผีตายทั้งกลมที่เจอข้างถนนให้ฟัง ถ้า เอฟ ซีติดตามตั้งแต่ต้นๆ
อืม
บางคนอาจจะได้ฟังแล้วนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อฟังต่อไปนะ เดี๋ยวขอไป